ครับลุงเอกครับวันนี้เราจะพาพี่น้องอ่าที่เป็นการปศุสัตว์เนี่ยนะครับมาพบกับสัตว์เศรษฐกิจประเภทไหนดี
ชาวบ้านที่เลี้ยงสัตว์
ที่เลี้ยงสัตว์
นะครับผมเชื่อว่าทุกบ้านเลยแทบจะเลี้ยงกันเหมือนกันหมด
ครับ
นั่นคือหมูครับ
ฟาร์มหมูนั่นเอง
ฟาร์มหมู
อ่านะครับแล้ววันนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้ว
นะ ครับ
นะครับเรามารู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับบอกพี่น้องเรานิดหนึ่ง
ชื่อทองคำขายทองครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
อยู่บ้านอะไรครับ
บ้านหนองหินตะปูน อำเภอพานต่าย จังหวัดกำแพงเพชรครับ
อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเกษตรกรฟาร์มหมูนั่นเอง
ครับ อืม
ครับ
นะครับที่ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์โกฟีดนะครับของเรานะครับทีนี้อยากถามลุงทองคำนิดนึงครับลุงทองคำก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์โกฟีดเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ อืม
ลุงทองคำเลี้ยงหมูมากี่ปี
เลี้ยงมาสามสิบปีแล้วครับ
โอ
สามสิบ้ปี
เลี้ยงมาสามสิบปีแล้ว
เรียกว่ามีความชำนาญมากๆเลยใช่ครับ
ช่ำชองเลย มีประสบการณ์เลยนะครับแล้วปัญหาที่เราเจอเลยในฟาร์มหมูของเรานี่มันมีอะไรบ้าง
อืม
มันตายครับ
โอ้โหนี่สำคัญเลย
ตายแล้วขี้เหม็นครับ
ใช่
ตาย
ครับ
อันดับหนึ่งคือตายเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตาย
ตายเยอะไหมครับ
โอ้มันครั้งหมดเลยครับ
ตายหมดคอกอ่ะ
โอ้ตายหมดข้อปวดหัวอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญถ้าตรงนี้เรานั่งอยู่ใกล้กับฟาร์มหมูจริงๆเนี่ยมันต้องมีกลิ่นอะไรครับท่านดร
อืม ขี้สิ
ลุงเอกมันต้องมีขี้
กินขี้หมู
กินขี้หมูต้องโชยมาแรงๆแต่ตอนนี้เหมือนเรานั่งอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีหมู
อืม ตอนแรกพี่ทองคำเนี่ยนะได้โทรศัพท์ให้
ครับ
เราเอาโกรฟีดมาส่ง
เออ
ตอนนั้นรู้จักกันเนี่ย
ครับ
ครับ
นะ มีหมูกี่ตัวครับ
เจ็ดตัวครับ
มีหมูเจ็ดตัว
มีหมูแค่เจ็ดตัวเท่านั้นเอง
แต่เมื่อสักครู่ที่เราเดินเข้าไปดูในฟาร์ม
ครับ
ปรากฏว่า ร้อยกว่าตัวไหม
ร้อยกว่าตัวแล้วครับ
โอ้โห
ถ้าหมูร้อยกว่าตัวเนี่ยมันจะต้องกลิ่นขี้หมูรุนแรงมาก
มันมาจากไหนเนี่ย ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ
ลุงทองคำ
แล้วแล้วแต่ก่อนมีไหมกลิ่นขี้หมู
มีเยอะครับ
อืม
เยอะไหมเหม็นมากไหม
แค่เจ็ดตัวนะ
เออ
เจ็ดตัวก็เหม็นแล้วครับ
กลิ่นยังฟุ้ง
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้หมูร่วมร้อยตัวเนี่ยมันเป็นยังไงกลิ่นมันไม่มีเนี่ยมันเป็นไง
มันลดลงมัน
ตั้งแต่เรามาใช้
อืม
มาใช้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เหรอ ตั้งแต่ใช้โกฟีด
อืม ครับ
ผลปรากฏว่า ไม่มีกลิ่นขี้หมูเลย
ขณะที่เรานั่งถ่ายทำรายการนะไม่ได้กลิ่นขี้หมูนะครับ
อ๋อ ไม่มีกลิ่นเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญหมูเปอร์เซ็นต์การตายเป็นยังไงครับลุงทองคำ
ไม่ตายเลยครับ
โอ้โห
อย่าบอกว่าตายเลยไม่ตายเลย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายสักตัวเลย
ครับ
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่ใช้โกฟีดมาเนี่ย
ถูกต้องครับ
ครับ
ขี้หมูไม่เหม็นที่สำคัญปัญหาหลักคือหมูตาย
ครับ อืม
เปอร์เซ็นต์ของหมูตายบางทีตายยกเล้า
ครับ
แต่ตอนนี้ตายยกฟาร์มแต่ตอนนี้ไม่ตายเลย
ไม่ตายเลย
ไม่ตาย
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ของหมูตายเลย
ไม่มีครับ
แล้วแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างทีนี้ เคยมีคนเขาบอกว่าคนเลี้ยงหมูเนี่ยมันพอไปเลี้ยงในชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาจะมีรบกวนยังไงเรา เราจะมีอะไรรบกวนเขาครับ
โอ้ ขี้ครับเหม็นมาก
เขาว่ากันไหมเขาว่าเราไหม
เมื่อก่อนว่าครับเดี๋ยวนี้ก็เบาแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เบาแล้วเพราะ
อืม
ครับ
มันไม่มีกลิ่นไปหาเขา
ครับ
นะครับที่สำคัญ หมูร้อยกว่าตัวเกิดจากหมูเจ็ดตัว
ครับ
ถูกต้อง
ตอนนี้เป็นร้อยตัว
ครับ
ครับ
นะครับแล้วมันมีกี่รุ่นครับตอนนี้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โกฟีดมีกี่ตัวที่กินตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ
กินทุกตัว
ครับกินทุกตัว
อื
ตั้งแต่แม่พันธุ์
ม
ครับ
ยันถึงหมูขุน
ครับ
ครับ
กินทุกตัว
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าเกิดมีบางคนบอกถ้าทำให้แม่พันธุ์มันกินอาหารเสริมเยอะๆลูกมันออกมาตัวใหญ่แล้วแม่มันจะคลอดยากอันนี้เป็นยังไง
อืม
ไม่เป็นครับ
ฮะ
ไม่เป็นครับ
อืม
ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวลูกโตคลอดไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเพราะบางคนเขาจะกลัวที่สุดคือลูกมันตัวใหญ่แ
อืม
ครับ
ล้วมันคลอดไม่ออก
กลัวว่าคลอดยาก
ครับ
และของลุงทองคำที่ให้กินโกรฟีดแล้วเนี่ยแม่หมูเป็นไงฮะ
โอ้โหดีเลยครับคลอดง่าย
ครับ อ๋อ
โอ
คลอดง่ายลูกมาออกมาตัวใหญ่
้ แล้วแม่แม่แม่ก็ตัวเป็นยังไง
โอ้
โอ้แม่ก็ใหญ่
แม่ก็ตัวใหญ่ลูกออกมาก็ตัวใหญ่แข็งแรงเปอร์เซ็นต์
ตัวใหญ่ครับ
อืม
ตายก็เลยไม่มี
ครับคลอดง่ายด้วย
โอ้ไม่น่าเชื่อ
อ๋อเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เกษตรกรตัวจริงใช้โกรฟีดจริงๆ
เออ เลี้ยงหมูมาสามสิบปี
ใช่ครับ
โอ้โห
ขอให้มั่นใจนะโกรฟีดต้องของบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัดเท่านั้น
เออ ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้พอมันแม่หมูตัวใหญ่ด้วย
ครับ
ลูกหมูมันก็ตัวใหญ่ตาม
ตัวใหญ่ครับ
แล้วนมล่ะมันพอกินไหม
อืม
พอครับ
โอ้โห
เต้ามันใหญ่อะไรอย่างนี้เหรอเหรอ
ครับเหลือกินเลย โตไวจริง
เหลือกินอีก
อ
ครับ
ลูกโตเร็วอีก
ครับเท่ากันหมด
ืม
นะครับแล้วแล้วมีหมูที่ประเภทออกมาแล้วเราก็ให้กินโกฟีดมีไหม
ครับ
ที่ที่มันออกมาแล้วเราก็ใส่อาหารให้กินกับโกฟีดเนี่ยมีไหม
ยังไงฮะ แม่มันนะ
ไม่ตัวลูกลูกที่เราเลี้ยงตอนนี้ร้อยกว่าตัวเนี่ย
กินครับ
กินทุกตัว
ครับ
อืม
ผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับลุงทองคำ
แข็งแรงครับ เราใช้อาหารเบอร์ที่มันมันถูกๆอ่ะ
ราคาถูกๆ
ครับ
อืม
แต่มาใช้ผสมกับโกฟีด
ครับ
ผลปรากฏว่าลูกหมูทุกตัวโตสมบูรณ์
ครับ
โอ้
จริงหรือเปล่าลุงเอก
โอ
เราไปเจ้อฟาร์มหมูมาเยอะนะเขาไม่เคยเจอนะ
ก็ใช่ไง
ปกติในฟาร์มหมูเนี่ยมันจะมีตัวอ้วนกินเก่งตัวกินไม่เก่งก็ตูดลีบ
ครับ
ใช่
เล็กๆโลกโลกแกนแกนถูกไหมครับ
แต่ปรากฏว่า
แล้วฟาร์มของลุงทองคำเป็นยังไง
ของลุงทองคำนี่โอ้โห
มีไหม
ไม่มีครับ
โตเสมอกันหมดเลย
ครับเสมอหมดครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะต้อง
โอ้ ครับ จุใจเลยวันนี้
ขอขอบคุณพี่ทองคำมากๆเลย
ครับขอบคุณมากๆครับโอ้โหที่พาเราไปเยี่ยมชมฟาร์มหมู
นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ อืม ครับ
นะครับที่มีมาตรฐานสูงมากๆตอนนี้
ถูกต้องครับ
เพราะว่า ลูกหมูแต่ละตัวสมบูรณ์มาก นะครับลุงทองคำสมบูรณ์ที่สุดเลย
แล้วก็หมดหมดข้อสงสัยแล้วว่า
หมดข้อสงสัยเลย
ลูกแม่หมู
ครับ
เมื่อให้กินโกรฟีดแล้วไม่ต้องกลัวว่าลูกมันจะโตใหญ่แล้วออกยาก
ครับ ครับ
เพราะแม่มันก็โตด้วย
ครับ
อ่าออกมาตัวตายไม่มีเลย
เออ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับยืนยัน
ที่สำคัญไม่มีกลิ่นขี้หมูเลย
ครับน้อยมาก
นะครับแล้วเมื่อกี้ถ้ากล้องซูมไปเห็นนะครับโอ้โหจะเห็นชัดเจนว่าเบอร์ของเขาเบอร์เดียวกันหมดอ่ะ
ไซส์เดียวกันเลยครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงไหมครับ
นะฮะ หกสิบวันหกสิบโล
เออ
เดี๋ยวเหลืออีกสักประมาณเดือนกว่าๆก็จับได้แล้วฮะ
เดือนเสร็จๆ ก็จับได้เรามาลุ้น
มันต้องได้ร้อยโล
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กี่โล
ใช่ไหมฮะ ครับ
นะครับ
และที่จับไปก่อนห้าตัวนี่ตัวหนึ่งประมาณกี่โลฮะ
ร้อยสามโลแล้ว
ร้อยสามโลเห็นไหมไม่ไม่หย่อนโลไม่หย่อนร้อยโลสักตัวเดียว
โอ้ กี่เดือนแล้วครับเนี่ย ไม่หย่อนร้อยโลเลยโอ้โห
ครับ
นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้โกรฟีดพารวยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งเคสดีๆ
ครับ
อย่าลืมนะครับท่านที่สนใจเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ
ครับผม
นะและเราสองคนก็จะติดตามท่านผู้ชมไปตลอดเวลา
ครับ
และโอกาสหน้า นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อืม
อ่าทิศเป้โกฟีด
ครับและลุงเอกโกรฟีด
จะพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเกษตรกรไปเยี่ยมชมฟาร์มไหน
ถูกต้องครับ
สัตว์เศรษฐกิจประเภทอะไร
เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องติดตามชมเราสองคน
อ่า ครับผมครับ
นะ
ครับ
เรื่องราวดีๆเราจะนำมาเสนอทุกวัน
ครับ
เป็นประจำ
ครับ
ทางช่องสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมวันและเวลาเดียวกันนี้ทุกๆวันครับ
ครับ
นะให้สมกับสโลแกนของเราเลย
ครับ
นะ
สโลแกนที่ว่า
โตเร็วสุดขีดร่ำรวยสุดชีวิต
โตเร็วสุดขีดร่ำรวยสุดชีวิตนะครับ
สมไหมฮะพี่ทองคำ
ครับสมครับ
สมนะฮะ
ครับผม นะครับ